สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพามาดูการชำเยเบล่านะคะ อันนี้คือเยเบล่าที่เราขุดมานะคะ ขุดมาแล้วก็มาชำนะคะ นี่การชำของเราก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ถุงแล้วก็อันนี้ค่ะ มะพร้าวสับเนาะเอาไว้รอง ก้นถุงนะคะนี่แล้วก็เป็นดินขุยไผ่นะคะนี่แบบนี้ที่นี่เขามีดิน นี่ดินขุยไผ่แบบนี้นะคะ เราก็ใช้ดินขุยไผ่ นี่ให้เราก็เอามาชำค่ะ อันนี้คือนวลจำปานะคะ นวลจำปาชุดนี้นี่คือรากแก่รากเก่ามากเลยนะคะ เราก็จะตัดรากออกเป็นบางส่วนนะคะ ดูสังเกตเง่านะคะ นี่ อันนี้เป็นเนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้นะคะ หน่อเขาแยกแบบนี้เราจับแยกแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แยกหน่ออย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นการฉีกนะ แต่นี่เขาเป็นหน่อแยกออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่เขาแยกกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาต้นแบบนี้ลงเลยค่ะ อันนี้คือเป็นนวลจำปานะคะ ต่อไปเราก็เอาดินที่เราหมักไว้นะคะ เป็นดิน ขุยไผ่นะคะ หมักเอาทิ้งไว้แล้วก็นี่ค่ะ นี่แค่นี้นะคะ ใส่แค่นี้นะคะพอให้เขารากประคอง นี่เสร็จแล้วค่ะชำเยเบล่านวลจำปานะคะ ที่เราได้มา นี่ เราขุดมาจากกอแบบนี้นะคะ แล้วก็มาแยกหน่อนะคะ นี่อันนี้ก็ เอาจากที่บ้านมานะคะ เอามาชำที่แปดริ้วนะคะ นี่ อันนี้ก็ขุด แดงลิ้นจี่อะไรเงี้ยโอ้มีหลากหลายพันธุ์นะคะ เยอะมาก อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้ <laughs> นี่ค่ะขุดมาแล้วก็เอามาพักนะคะ อันนี้คือต้นไม้ที่เรา เอามาปลูก ที่ฟาร์มนะคะ นี่ ก็ทำไปด้วยแล้วเล่นๆไปด้วยนะคะ นี่งานอดิเรกเสริม นี่นวลจำปา รากงามๆโตแก่ๆนี่ค่ะ แล้วเราก็เอาตั้งไว้ ในที่ร่มแบบนี้นะคะนี่เดี๋ยวเขาก็สดชื่นเองนะคะ วันนี้ก็ แนะนำแล้วก็พาเพื่อนๆมาชำเยเวล่ากันนะคะ สวยๆเลยจ้าชำจากดินขุยไผ่ค่ะ วันนี้แนะนำแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ